โกยมากสุดในลีก เปิดเงินรางวัล สาวอิตาลี คว้าแชมป์ลูกยางเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ปิดฉากการแข่งขันอย่างเป็นทางการสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี เอ สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองลอดประเทศโปแลนด์รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยทีมชาติอิตาลีสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์สมัยที่ สาม มาครอง หลังเป็นฝ่ายเอาชนะบราซิล ไปได้ สามถึงหนึ่ง เซตป้องกันแชมป์ไว้ได้อีกสมัยและทำสถิติคว้าชัยรวดในทัวร์นาเมนต์นี้ ภายหลังจบการแข่งขันสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ได้มอบเงินรางวัลแชมป์ให้กับอิตาลีเป็นจำนวน หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐประมาณ สามสิบสอง ล้านบาท นอกจากนี้ด้วยผลงานที่กวาดชัยมารวดตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงรวมทั้งหมด สิบห้า เกม ชนะจะได้ เก้าพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐ ทำให้โกยเงินรางวัลไปได้อีก หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐประมาณ สี่จุดหก ล้านบาท จากตัวเงินดังกล่าวทำให้ทีมชาติอิตาลีกลายเป็นทีมที่คว้าเงินรางวัลมากที่สุดในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ด้วยจำนวนเงินสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านบาท เลยทีเดียว ตัวเลขชี้ชัด พรพรรณ ลูกยางสาวไทยคว้ามือเซตอันดับ ห้าสิบ เนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า บทสรุปทุกอย่าง อิตาลี คว่ำ บราซิล ซิลแชมป์วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า